สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับแขกรับเชิญจะเป็นแขกที่เราไม่ได้รับเชิญมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วเจอใครเราก็จะให้เขาลองชิมข้าวเหนียวสังขยาของเราด้วยนะครับ อร่อยหรือไม่อร่อยน่าจะเป็น reaction จริง เดี๋ยวผมเดินไปดูดีกว่าว่ามีใครอยู่แถวๆนี้บ้างนะครับ ไปกัน เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมีแขกรับเชิญแถวนี้นะครับ เป็นคนที่ยืนอยู่แถวนี้สองคนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาลองชิมดูนะครับ
ไม่ได้แต่งหน้าเลยอะพี่จ๊อบ
ลองชิมอาหารนิดนึงได้ไหมครับ อะไรนะ
ถ้าเกิดยอดไลค์ subscribe เป็นล้านไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะอันนี้คือไม่ได้เตรียมนะ
ผม ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมวันนี้เดินออกมาเจอใครก็คือส่งให้เลย อันนี้เป็นแบบว่าน้องเอนะครับ อยู่ข้างบ้านนะครับ
ค่ะ
อันนี้น้องตีนะครับผม เดี๋ยวเราต้องลองเป็น reaction แบบสดๆที่แบบไม่มีการเตรียมกันเลยนะครับ
มัน
อันนี้อีกคนนึงครับอันนี้อีกคนนึง
ลูกค้าประจำลูกค้าหมู่บ้านชุมชนครับ
ได้ครับผมลองชิมครับลองชิม เดี๋ยวเราจะ
นี่ครับของจริงเลย
ถ่าย reaction แบบสดๆเลย
พี่จอมอะ
เดี๋ยวดูคนแรกสิ
ไม่ให้เวลาแต่งหน้าเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยแบบสดๆเลย
โอ้รอแล้วรอแล้วรอแล้วแน่รอแล้วรอ
เอาเลยครับเอาเลยครับผม
นี่ดูความแบบว่าความมันความยัมมี่นะคะ
แล้ว
นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวดูเอซิเดี๋ยวดูเอว่า
ดูสิดูสิ ดู
อันนี้ไม่ใช่มืออาชีพนะเราก็เลยแบบ
แล้วมาครึ่งอันน่ะ แล้วจะจิ้มยังไงอ่ะ
คอมเมนต์ได้คอมเมนต์นะอันนี้คือสดไม่มีเตรียมเลย
ทำไมไม่มีช้อนอ่ะนะ
ไม่
ยกสุดเลยยกสุดยกสุด
คือปัญหาไม่ใช่รสชาติปัญหาคือไม่มีช้อนนะครับ
ยกสุดเลย เราลูกทุ่งไงยกสุดเลย
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆอยู่กับรายการกินทิ้งกินขว้างนะครับ วันนี้ออกจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามาตัดใบตองหน้าบ้านนะครับ วันนี้ต้องใช้ใบตองเป็นส่วนประกอบ ก็เลยต้องออกมาตัดต้นกล้วยเอ้ยไม่ใช่ตัดใบตองสักนิดนึงนะครับ อาหารที่จะทำวันนี้ไม่ใช่อาหารครับ เป็นขนม ซึ่งเป็นขนมที่เราไม่เคยทำก็คือขนมไทยนั่นเอง ซึ่งจะมีใบตองเป็นส่วนประกอบอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆมีคอมเมนต์บอกทำแต่อาหารฝรั่งทำแต่อาหารญี่ปุ่นอาหารไทยขนมไทยไม่เคยทำเลยได้ครับ วันนี้กินทิ้งกินขว้างจะทำขนมไทยให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันกับในบ้านเลยครับ ไปเลย กลับเข้ามาในครัวแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำอะไรกันเหรอครับ ที่ไปตัดใบตองมา เราจะทำขนมหวานแบบไทยๆกัน องค์ประกอบนะครับ มันก็มีไข่เป็ดไข่ไก่กะทิ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บข้าวเหนียว ใบเตย แล้วก็เกลือ เดาถูกไหมครับว่าวันนี้ทำอะไร ใช่ครับ วันนี้เราจะทำข้าวเหนียวสังขยากันครับเพื่อนๆ การทำข้าวเหนียวสังขยาน่ะปกติเนี่ยเราดูว่ามันจะยากนะครับ แต่ว่ากินทิ้งกินขว้างเนี่ยจะมาลองทำให้ดูนะครับ ว่ามันไม่ได้ยากเกินไปกว่าเราจะทำเองที่บ้านเลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลายส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเป็นส่วนๆกันเลยนะครับทำยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเจอกันเลยครับ องค์ประกอบแรกที่เราจะมาทำนะครับ เพื่อนๆเราจะมาทำในส่วนของข้าวเหนียวมูนก่อนนะครับข้าวเหนียวตัวนี้เป็นข้าวเหนียวที่ผมไปทำการล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวเหนียวก่อนที่เราจะใช้เนี่ยมันจะมีขั้นตอนอยู่ก็คือเพื่อนๆนำข้าวเหนียวที่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาไปล้างด้วยสารส้มนะครับพอล้างด้วยสารส้มเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเอาสารส้มแช่น้ำไว้เนี่ยประมาณ 30 นาที จากนั้นก็คือเทน้ำออก แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอ่ะ2ครั้งนะครับเพื่อนๆพอล้างด้วยน้ำสะอาด2ครั้งเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาน้ำเนี่ยใส่ลงไปในข้าวเหนียวที่เราล้างสารส้มแล้วก็ล้างน้ำออกไปแล้วเนี่ยแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็คือนำข้าวเหนียวตัวนั้นเนี่ยมาเทน้ำออกนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดอีก2น้ำนะครับจากนั้นก็จะกลายมาเป็นตัวข้าวเหนียวที่เราพร้อมจะนึ่งตัวนี้ครับผมคือวันนี้เราจะใช้ซึ้งในการนึ่งข้าวเหนียวนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยเอาผ้าขาวบางนะครับผมรองไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเราใส่น้ำลงไปนะครับเพื่อให้ข้าวเหนียวมันมีความหอมนะเดี๋ยวผมจะเอาใบเตยใส่เข้าไปด้วยนะครับเคล็ดลับของการใช้ใบเตยก็คือต้องหักมันนะให้มันมีความหอมนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะครับมันจะได้ความหอมของใบเตยด้วย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาหมูใส่ลงไปนะครับเปิดไฟเลย ใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆแล้วก็จากนั้นก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับถึงจะทำการต้มข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเอาข้าวเหนียวใส่เข้ากัน เพื่อนๆก็เอาข้าวเหนียวนะครับใส่ลงไป บนผ้าขาวบางนะครับ ใส่เลยอันนี้คือเราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ผมลืมบอกไปข้าวเหนียวที่เราใช้เนี่ยใช้ทั้งหมด1กิโลนะครับ ใส่ข้าวเหนียวลงไปให้หมดเลยนะครับ ที่เราต้องใช้ผ้าขาวบางเนี่ยเพราะว่ามันไม่ให้มันติดในซึ้งแล้วก็คือตกลงไปในร่องนะครับเพื่อนๆ เกลี่ยข้าวเหนียวให้ทั่วเลย ก็คือมันมีเทคนิคนิดนึงนะครับเขาบอกว่าให้ทำรูตรงกลางเวลาเราทำข้าวเหนียวด้วยเวลาเรานึ่งข้าวเหนียวเนี่ย ให้ทำรูตรงกลางนิดนึงนะครับเพื่อว่าข้าวเหนียวมันจะอาจจะขยายตัว แล้วมันจะได้ไม่แน่นเกินไป จากนั้นเพื่อนๆก็ แล้วก็ปิดนะครับปิดแก๊สไม่ใช่ปิดแก๊สปิดฝานะครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ20นาทีครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราค่อยมากลับข้าวเหนียวอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยนึ่งต่อนะครับตอนนี้ทิ้งข้าวเหนียวไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปทำตัวข้าวเหนียวไอตัวที่เป็นน้ำสำหรับมูนข้าวเหนียวก่อนครับผม ในส่วนของน้ำในการมูนข้าวเหนียวนะครับเพื่อนๆมันก็จะใช้แค่หัวกะทินะครับ700 กรัมนะครับแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายนะครับ300 กรัมนะครับแล้วก็เกลือ3ช้อนชานะครับแล้วก็ใช้ใบเตยนะครับทำให้มันหอมนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดในกระทะก่อนนะปกติเขาจะใช้เป็นกระทะทองเหลืองแต่เราไม่มีนะครับเราก็จะใช้เป็นเทฟลอนแทนละกันและเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะคือผสมเสร็จข้าวเหนียวมันได้แล้วเราก็คือจะเอาใส่เข้าไปนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำมูนกะทิก่อนละกันตามมาเลยครับทำตัวน้ำสำหรับมูนกะทิกันเลยน้ำสำหรับข้าวเหนียวมูนกันเลยนะครับตั้งต้นนะครับใส่กะทินะครับ700หัวกะทินะครับ700ใช้ไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาล300นะครับ300 กรัม ใส่เกลือ3ช้อนชานะครับเพื่อนๆตัดเลี่ยนไม่ตัดหวานนะครับ เดี๋ยวสูตรอาหารไทยขาดไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็คือใบเตยนะครับอย่าลืมหักเพื่อให้กลิ่นหอมมันออกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปผัดกับกะทินี่แหละครับ ผัดไปจนน้ำตาลละลายแล้วก็กะทิมันเริ่มเดือดนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็เคี่ยวไปจนแบบกะทิมันเริ่มเดือดนิดนึงนะครับแล้วก็ปิดไฟได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยคือได้แล้วมันเดือดแล้วนะครับเห็นไหมโอเคก็พอได้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ปิดไฟเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวรอข้าวเหนียวเรามาผสมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอข้าวเหนียวก่อนนะครับผม เพื่อนๆครับนี่ผ่านไป ประมาณเกือบ30 นาทีนี่ครับเพื่อนๆมันจะได้อย่างนี้แล้วแหละ เราก็คือต้องกลับมันนะครับกลับนี่หมายถึงว่าเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับเพื่อนๆกลับหน้ามันนะ นี่นะครับ เพื่อมันจะได้สุกทั่วถึงกัน นี่นะครับ กลับข้าวเหนียวอย่างนี้เลย ครับ ร้อนเลยโอ้ร้อน เพื่อนๆกลับเอาที่อยู่ข้างล่างอ่ะขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะว่าไอ้ข้างบนอ่ะมันสุก ได้ที่แล้ว เพื่อนๆก็คือนึ่งต่อไปอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับเพื่อว่าให้มันสุกทั่วถึงกันนะครับปิดไปก่อน ระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวมูนที่มันใกล้จะสุกนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวสังขยาก่อนนะครับ สังขยานะครับ องค์ประกอบที่เราจะใช้นะครับ ก็คือจะใช้ตัวไข่เป็ดนะครับ กับไข่ไก่อย่างละ4ฟองนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ350 กรัมนะครับเพื่อนๆ450 กรัมจะเป็นในส่วนของตัวหัวกะทินะครับ และจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีใช้น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือนะครับ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็เราก็จะมีใบเตยนะครับ ในการที่จะขยำเพื่อให้กลิ่นหอมด้วยนะครับ วิธีการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูผมทำให้ดูเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับตอกไข่ใส่ไปก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆ ไข่เป็ดกับไข่ไก่สีจะไม่เหมือนกันนะครับ ไข่เป็ดเนี่ยเปลือกมันจะหนากว่าไข่ไก่นะครับเพื่อนๆ ครบ6ฟองแล้วนะครับ โอเค6ฟองเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็เอาน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ลงไปเลย350 กรัมนะครับเพื่อนๆ น้ำตาลทรายนะครับ เกลือเล็กน้อย จากนั้นเราก็คือจะทำการขยำนะครับ โดยที่ใช้ใบเตยเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ใช้พายมันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นมือ เดี๋ยวขอใส่ไอตัวถุงมือก่อนละกัน ขยำให้เข้ากันเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บอ่ะมันจะแข็งแล้วมันก็จะเหนียวเนี่ยมันละลายยาก ถามว่าพอตอนไหนก็คือพอตอนที่แบบน้ำตาลปี๊บอ่ะมันละลายเข้ากับไข่ก่อน เดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึง บี้เข้าไปครับ เพื่อนๆครับ อันนี้นะครับมันได้แล้วนะเนี่ยน้ำตาลเนี่ยมันละลายหมดแล้วนะครับ แล้วก็คือไข่ก็ละลายเข้ากับอันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอากะทินะครับหัวกะทิเนี่ยใส่ลงไปนะครับผม จากนั้นก็คือขยำเข้าไปต่อนะครับ ให้มันเข้ากัน นี่นะครับเพื่อนๆก็คือกะทิที่เราคั้นเอ้ยไม่ใช่สังขยาที่เราทำเรียบร้อยแล้วต่อไปเราเอามากรองไข่นะครับผม กรองเอาเศษเอาอะไรเนี่ยครับออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็คือตั้งทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาช้อนฟองไอตัวที่มันแบบอยู่ที่ลอยหน้าออกคือเอาฟองออกเพื่อว่าสังขยาเราน่าจะได้เนียนสวยนะครับเดี๋ยวตั้งสังขยาทิ้งไว้10นาทีครับ ผมว่าข้าวเหนียวเราได้แล้วเรียบร้อยแล้วแหละนี่ นะครับสวยเลยเนียนเลยเห็นไหมข้าวเหนียว จากนั้นนะครับเพื่อนๆให้เอาข้าวเหนียวตัวเนี้ยใส่ลงไปในตัว ไอ้น้ำมูนที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับเพื่อนๆตัวเนี้ยครับ นะครับที่เราตั้งไว้นะครับใส่ตัวข้าวเหนียวทั้งที่มันยังร้อนนะครับเดี๋ยวขอปิดไฟก่อน ใส่ไปผสมกันเลย จากนั้นผมขอใส่ในหม้อนะพักเอาไว้ในหม้อนะครับเพื่อนๆ ใส่หน้ามันให้เรียบนะครับ นะครับ เพื่อนๆปาดหน้าของมันให้เรียบนะครับผมแล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะครับประมาณ20นาทีนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมากลับอีกหน้าหนึ่งแล้วก็พักไว้อีก10นาทีตอนนี้พักไว้20นาทีก่อน ปิดฝาด้วยนะครับเพื่อนๆให้มันระอุข้างใน นี่นะครับเพื่อนๆสังขยาที่เราตั้งทิ้งไว้10นาทีนะครับก็คือมันจะเกิดฟองเยอะอย่างนี้แล้วครับเพื่อนๆดูนะครับ โอเคก็คือเราต้องตักฟองมันออกนะครับ เพื่อให้หน้าของสังขยาเราเนี่ยสวยเนียนเลยแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยผมตักได้แค่นี้นะมันก็อาจจะยังมีฟองอยู่บ้างนะครับแต่คือครั้งแรกเนาะเราก็ได้แค่นี้แหละจากนั้นนะครับเอาตัวสังขยาเนี่ยไปเข้าเตาอบนะครับเอ้ยไม่ใช่ไปเข้าซึ้งนะครับเป็นเวลา40 นาทีไฟกลางนะครับก็เอาใบเตยอ่ะใส่ไว้ในน้ำข้างล่างให้มันมีกลิ่นใบตองเนี่ยนะครับเนี่ยครับตามเลย นี่นะครับเพื่อนๆเอาใบตองใส่ไปเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็เอาสังขยาใส่ โอเค แต่เขามีทริคนิดนึงนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้แบบหน้าสังขยามันเละเนาะเขาว่าให้เอาไอ้ตัว ผ้าขาวบางนะครับผมโปะไว้หน่อย ปิดฝาไว้อะครับ เพื่อว่าไอ้น้ำมันจะได้ไม่ลงไป โอเค ครับ ตั้งไว้40 นาทีนะครับเพื่อนๆอีก40 นาทีมาเจอกันครับ50 นาทีผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะเมื่อกี้40 นาทีแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สุกดีอะครับผมก็เลย นึ่งต่อไปอีกประมาณ10 นาทีนะครับนี่ครับอันนี้คือหน้าตาของสังขยาของเรา ผ่านไป50 นาที วิธีการเช็คนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าให้เอาตัวไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะครับปุ๊บ แล้วถ้าไม่มีไข่ติดขึ้นมาเนี่ยนะครับแสดงว่ามันใช้ได้แล้ว แสดงว่าข้างล่างก็คือสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ อันนี้ที่ติดมาก็คือเพราะว่าผมจิ้มไม่ตรงนะ 50 นาทีแล้วแสดงว่าใช้ได้แล้วเราก็ปิดเตาเลยนะครับเพื่อนๆโอเคตั้งให้แห้งสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ไปตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆกับข้าวเหนียวสังขยาของเรานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยนะครับ สังขยาของเรานะครับหน้าเนียนสวยมากนะครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับส่วนนี้นะครับข้าวเหนียวมูนนะครับเพื่อนๆ กลิ่นหอมเช่นกันเลยนะครับแต่เขามีวิธีการหน่อยนึงนะเวลาตักเสิร์ฟแม่ค้าเขาจะใช้มือใช่ไหมครับแม่ลูกไอ้ท่านผู้ชมไอ้เพื่อนๆเหตุผลที่เขาใช้เขาบอกว่าถ้าเราใช้ทัพพีในการตักมันจะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ย มันจะหัก เพราะฉะนั้นน่ะเวลาตักเสิร์ฟเขาจะให้ใช้มือในการคนครับ ค่อยๆคนขึ้นมานะครับข้าวเหนียวมันจะเป็นก้อนเป็นลูกเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมจะตักเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆกับข้าวเหนียวสังขยา homemade ง่ายๆทำเองที่บ้านก็ได้เลยนะครับขนาดผมไม่เคยทำสาวันนี้ยังทำได้เลยนะแต่ถามว่าอร่อยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมต้องชิมให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ
Nope.
พูดไปก็หาว่าชม อร่อยครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องไปลองทำดูนะแล้วจะรู้ว่าสูตรที่ผมให้ไปเนี่ยอร่อยจริงหรือเปล่านะครับสูตรอยู่ในคลิปที่ผมให้ไปทั้งหมดแล้วนะครับแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะเขียนสูตรอย่างละเอียดนะครับไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับเพื่อนๆสนใจก็คือไปทำตามกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับกินทิ้งกินขว้างด้วยนะครับแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันก็ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปกับข้าวเหนียวสังขยานะครับบ๊ายบาย เรียวมากเรียวมากติเป็นไงครับติเป็นไงบ้าง
โอ้ย EP นี้ต้องบอกว่าล้านซับแน่นอน
เค โอ้
เดี๋ยวครับนี่นะครับนี่
อร่อยอร่อย โอ้หอมกลมกล่อมเลย โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย
นะเอาสินะเอาสิลองดู
ชิมนะครับหอมกลมกล่อมครับสุดยอดเลย
เอาจริงไหมอ๋อโอเค
จริงครับจริงของจริงครับ
ไม่เตรียมนะไม่เตรียมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงเลย
โอเค
นุ่มกรอบหอม
เป็นไงบ้างครับเอ
นุ่มนุ่มนุ่มแต่ว่ามัน
หวาน
คอมเมนต์ได้คอมเมนต์นะอันนี้คือสดไม่มีเตรียมเลย
ทำไมไม่มีช้อนอะนะ
ไม่
เราลูกทุ่งไงยุคสุดไง
โอเค
นี่
นั่นเต็มคันเต็มคำ
อืม
เป็นไงบ้าง
มันหวานมัน
หวานมันใช่ไหม
หวานมัน
เหมือนแบบร้านทำขายไหม
คนละอย่าง
ไม่เหมือนค่ะบอกเลยว่า
ไม่เหมือน
ปกติตอนเช้าเนี่ยหน้าออฟฟิศเนี่ยจะมีขาย
อ่าฮะ
สังขยาเนี่ย ที่ซื้อหน้าออฟฟิศเนี่ย แข็งแต่วันนี้มันมีความเป็นคัสตาร์ด
เออ อ่าฮะ
นุ่มแล้วก็หอมมันจริง
โหชมกันขนาดนี้
จับแน่นอนเลย
ๆเฮ้ยไม่ได้ชม
คนต้องหาว่าเตรียมแน่เลยอ่ะเดี๋ยวถามติมั่งติว่าไงติว่าไงบ้างครับ
พี่จับทำแน่นอนจับทำแน่นอน ทำมาแน่นอนเลย
อร่อยไหมนุ่มนุ่มนะครับน้าว่าไงนะ
สุดยอดครับสุดยอดครับผมว่าสุดยอดเลยครับการทำงาน
สุดยอดนะมาทั้งที่ไม่ใส่เสื้อเลยนะ
ไม่ได้ครับผมเลือกงานมาให้
โอเค
ยังไงคะท่านผู้ชมดูสภาพดีหน้าค่ะ
ขอโทษขออภัย ดูดิ ต่างคนต่างทำงานเลิกงานมาเนี่ย
สดมากสดมากโอเค นี่นะครับเพื่อนๆ reaction จากผู้จะบอกว่าแขกรับเชิญก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราอะยังไม่ได้เชิญแล้วเราก็เดินมาแล้วก็มาเจอเลยเพราะฉะนั้นผมขอถามวิธีข้าวเหนียวสังขยาวันนี้เป็นไงบ้างนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคสุดยอดครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ในจานนั้นน่ะจะเอาไปไหนหรือเปล่า
โอเคได้